That we are looking for new market opener.
ขณะที่ล่าสุดค่ะประธาน คณะกรรมาธิการยุโรป
So we have, as you know, a two-track approach.
ระบุว่าสหภาพยุโรปต้องการหาทางออกโดยการ
It's very important. We have always been very clear.
เจรจาเกี่ยวกับการค้ากับสหรัฐ และ EU จะขยายระยะเวลาการระงับมาตรการตอบโต้ภาษีศุลกากรของสหรัฐออกไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคม แต่ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะคะว่าได้มีการเตรียมพร้อมมาตรการดังกล่าวไว้แล้วเหมือนกัน นี่ถือว่าเป็นการเลื่อนมาตรการดังกล่าวไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเดิมทีมาตรการตอบโต้มีกำหนดจะเริ่มต้นขึ้นในวันอังคารนี้ หลังจากที่ทางด้าน EU ระงับไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะมีขึ้นเพื่อตอบโต้การขึ้นภาษีนำเข้าเหล็กและก็อลูมิเนียมของประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ขณะที่ทางด้านของฟรีดริช แมส
Trump
ขออภัยค่ะ นายกรัฐมนตรีเยอรมนี มีการให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะคะว่า ตนเนี่ยจะทำงานร่วมกับเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศส รวมไปถึงประธานคณะกรรมาธิการยุโรป เพื่อแก้ไขสงครามการค้าที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นกับสหรัฐ แล้วก็เสริมด้วยนะคะว่าตนได้พูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เราต้องการใช้เวลาช่วงนี้ 2 สัปดาห์ครึ่งจนถึงวันที่
Gegen die französische Industrie,
1 สิงหาคม
als die deutsche gehen.
เพื่อหาทางออก ซึ่งตนมุ่งมั่นที่จะทำเช่นนี้จริงๆนอกจากนี้ผู้นำเยอรมนียังระบุด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจเยอรมนีจะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากมาตรการภาษีนำเข้า ซึ่งตนกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าสหรัฐจะไม่เก็บภาษีนำเข้า30%ขณะนี้จำเป็นต้องมีเอกภาพในยุโรป และต้องมีการพูดคุยอย่างมีเหตุผลกับประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ก็ยืนยันว่ามาตรการตอบโต้ต่างๆยังไม่ควรถูกตัดออกไปค่ะ พร้อมแสดงความเห็นด้วยกับมาตรการตอบโต้ภาษีนำเข้าตามที่ฝรั่งเศสเสนอ แต่ก็มองนะคะว่าต้องไม่ใช่การบังคับใช้ก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนี้ค่ะ
En aucun cas, nous n'accepterons
ขณะที่ก่อนหน้านี้
une situation
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสมีการประณามคำขู่ของทรัมป์ที่จะขึ้นภาษีด้วย พร้อมกับเรียกร้องให้ EU ปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง แล้วก็เตรียมมาตรการตอบโต้หากว่าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐ
Total
ได้ทันวันที่ 1 สิงหาคมนี้ค่ะ
environ 60 milliards d'euros de droits additionnels sur un an.
Well, we saw that last week when we did the first letter day that markets hardly reacted at all.
ขณะ ที่นักวิเคราะห์ด้านการตลาดจาก เยอรมนี มองนะคะว่าหาก มาตรการ การเรียกเก็บภาษีของทรัมป์มีผลบังคับใช้
But I think now with the 30% threat for the European Union and the 30% threat for Mexico.
อาจจะส่งผลให้ยุโรปเข้าใกล้ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ ซึ่งนั่นเป็นสถานการณ์ที่ยุโรปควรพยายามหลีกเลี่ยงและแม้ว่าจะมีเสียงเรียกร้องจากบางฝ่ายให้ยุโรปใช้มาตรการที่เข้มงวด แต่นักวิเคราะห์คนนี้มองนะคะว่าไม่ใช่ทางเลือกที่ดีค่ะ เพราะว่าสงครามการค้าที่ยืดเยื้อไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครเลย แล้วก็การเปิดสงครามการค้าในขณะนี้จะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยุโรปที่ยังคงไม่แน่นอนในขณะนี้ค่ะ โดย EU ยังพอมีทางเลือกอยู่บ้างนะคะ 2-3 ทาง เช่นการลดภาษีนำเข้าสินค้าสหรัฐในบางพื้นที่ การเพิ่มปริมาณการซื้อสินค้าในบางพื้นที่รวมไปถึง เขาบอกว่าเป็นที่รู้กันดีว่าสหภาพยุโรปเนี่ยกำลังเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม ดังนั้นทำไมถึงไม่เสนอซื้อยุทโธปกรณ์จากสหรัฐเพิ่มเติม ซึ่งตัวนักวิเคราะห์คนนี้ก็คิดนะคะว่าอาจจะเป็นสิ่งที่จะช่วยในการเจรจาครั้งนี้ได้ค่ะ EU เกินดุลการค้ากับสหรัฐถ้าไปดูเนี่ยรวมๆกว่า 236,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน โดยมีเพียงจีนเท่านั้นนะคะที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐในมูลค่าสูงกว่านี้ แล้วก็ในบรรดาสมาชิก EU ชาติที่เกินดุลมากที่สุดก็คือไอร์แลนด์ค่ะที่ 86,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการเป็นที่ตั้งของบริษัทยารายใหญ่จากสหรัฐรวมไปถึงบริษัทด้านเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ต่างๆด้วย ขณะที่ข้อมูลจากกระทรวงการคลังสหรัฐชี้นะคะว่าชุดคำสั่งด้านภาษีของทรัมป์นับตั้งแต่กลับเข้าทำเนียบขาวได้เริ่มสร้างรายได้ใหม่ <coughs> ขออภัยค่ะได้เริ่มสร้างรายได้ใหม่ให้กับรัฐบาลสหรัฐเนี่ยหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะโดยรายได้จากภาษีศุลกากรของสหรัฐพุ่งทะลุ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีงบประมาณของรัฐบาลกลางที่สิ้นสุดไปในเดือนมิถุนายนด้วยค่ะ